นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าไม่มี วัสดุอื่นใดทั้งที่อยู่ในรูปเส้นใยที่
Scientists say that there is no other material, be it natural or artificial fiber,
เกิดขึ้นตาม ธรรมชาติหรือวัสดุ ที่ทำเทียมขึ้น มาจะสามารถเลียนแบบแร่ไครโซไทล์ได้ทำให้แร่ไครโซไทล์มีความแตกต่างไม่เหมือนใคร
which could be a replica of chrysotile. This is what makes it unique.
และมี
Nevertheless,
เพียงไม่กี่แห่งที่มี
there are few places where it is produced.
การผลิตแร่ไครโซไทล์ แร่ไครโซไทล์ในยุโรป
Europe considers chrysotile to be one of the hazardous kinds of asbestos,
นั้น ถือเป็นหนึ่งใน แร่ใย หินที่เป็นอันตรายเช่นเดียวกับแร่กลุ่มแอมฟิโบแต่ไม่มีคำอธิบาย
amphibole. No explanations are given on the subject.
ที่ชัดเจนถึงความเป็นอันตรายดัง กล่าว
That is why the countries with well-developed chemical industries manufacture the so-called
ความเชื่อนี้ ทำให้หลายๆ ประเทศที่มีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเคมี
chrysotile substitutes.
มีการผลิตวัสดุ ทดแทนเพื่อนำมาใช้ทดแทนแร่ไครโซไท
Here are some artificial materials that are used as alternatives.
ล์ ซึ่งวัสดุทดแทนเหล่านี้ได้แก่กาว PVA
PVA adhesive,
เซรามิก
ceramic,
เส้นใยแก้ว บะซอลต์เลียนแบบธรรมชาติ
glass fibers,
เซลลูโลสและเส้นใยทดแทนอื่นๆ
basalt with natural substitutes,
แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีวัสดุทดแทนชนิดใดที่จะสามารถนำมาทดแทน
cellulose, and other fibers. However,
แร่ไครโซไทล์ได้
none of these alternative fibers is able to replace chrysotile asbestos with all of its unique features.
ในแง่ของคุณลักษณะพิเศษทางธรรมชาติที่ ไม่เหมือนใครของแร่ ไครโซไทล์ แร่ไครโซไทล์มีคุณสมบัติพิเศษทั้งทางด้านกายภาพและโครงสร้างทางเคมี
Asbestos is unique, both in its physical and chemical properties,
แทบจะเป็นไป ไม่ได้ที่จะหาสารทดแทนที่สามารถมี
and apparently
คุณสมบัติโดยรวมเทียบเท่าแร่ไครโซไทล์
it seems impossible to find alternatives
ยิ่งไปกว่า นั้น
which could duplicate all its properties in total.
ด้านคุณภาพของ วัสดุทดแทน ก็ไม่สามารถเทียบเท่าได้กับไครโซ ไทล์เช่นกัน
More than that, they all lose out to chrysotile in their quality
ซ้ำยังมี ราคาสูงกว่าไครโซ ไทล์มาก โดยมี ราคาแตกต่างกัน 5-15 เท่า
as well as their cost being much higher.
ซึ่งชัดเจน ว่า
The difference in price between 5 and 15 times is not a joke.
ไม่ใช่เรื่อง ง่ายในการทำตลาดวัสดุทำเทียมเหล่านี้ ทำให้ผู้ผลิตสารทดแทนถือคติที่
Obviously, it's not easy to sell this product.
ว่า พร้อมทำทุกอย่างเพื่อที่จะ สามารถเอาชนะคู่แข่งให้ได้
This makes manufacturers of substitutes stick to the following motto: all moves are good if they can beat the competitors.
มีสารก่อมะเร็งหลายชนิดที่ถูกระบุว่า
There are many other carcinogens no less hazardous nor more potent than asbestos in the world.
เป็นอันตรายมากกว่าแร่ ไครโซไทล์ แต่ด้วย เหตุผลบาง ประการ สารเหล่า นั้น
But
ไม่ได้ถูก หยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นถกเถียงมากเท่าแร่ไคร
for some reason, there is less turmoil about the uses of them than those of asbestos.
โซไทล์ ผมรู้สึกแปลกใจ ไม่เข้าใจ และเศร้าใจในสิ่งที่เกิด ขึ้น
This is what causes my surprise and apprehension.
ไม่นานมานี้
It's
ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
something that upsets me.
แสดงให้เห็นว่าบรรดาวัสดุทดแทน นั้น
Not so long ago,
มีผลกระทบด้านชีววิทยา
the results of scientific research showed that all the substitutes have a certain level of biological activity.
โดย มีผลกระทบด้านลบต่อเซลล์ของ สิ่งมีชีวิต เช่น
They produce a negative impact on living cells.
ร่างกายของมนุษย์ ต้องใช้ เวลาถึง 60 วันในการขจัดเส้นใย
Thus,
เซรามิกให้หมดไปจากร่างกาย
it takes 60 days to get ceramic fibers out of the human body.
และใช้เวลา 90 วัน สำหรับขจัดเส้นใยอารามิด
The period of total depletion for aramid fiber
และ 1,000 วัน
takes 90 days.
สำหรับขจัดเส้นใยเซลลูโลส
For cellulose fiber, 1,000 days. In comparison,
เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นใยไครโซไท
it's possible to completely deplete chrysotile
ล์ ร่างกายจะสามารถขจัดออกจากร่างกายได้หมด
within 14 days.
ภายใน 14 วันเท่านั้น
No epidemiologic research has been carried out on the subject.
แต่ยังไม่มี การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องดังกล่าว
The objective of these studies would be to determine possible danger to human health.
ในการพิจารณา ความเป็นอันตรายต่อสุขภาพของวัสดุทดแทนเหล่า นี้ หากอุปมาการใช้
This means one thing.
วัสดุทดแทนไครโซไทล์ นี้
The use of under-researched chrysotile substitutes
คงจะเปรียบเทียบได้ กับการเล่น กับระเบิด
is like playing with a bomb that is about to explode.
ที่รอ เวลาจะปะทุขึ้นมา เราไม่สนับสนุนการห้ามใช้แร่ ไครโซไทล์แต่เราสนับสนุนการใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยภายใต้การเฝ้าติดตามการใช้อย่างใกล้
We do not support the ban on asbestos, but we support its safe use and proper monitoring of it.
ชิด
That means of the environmental content.
ผมเชื่อว่าประเทศต่างๆที่ได้มีการ ห้ามใช้แร่ไครโซไทล์ไป
In my opinion,
แล้ว
those countries which have now banned asbestos
จะหันกลับมาอนุญาตให้มีการใช้แร่ไครโซไทล์ใหม่อีก
will eventually return to the possibility of its use,
ครั้ง ทั้งใน แบบอนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์บางประเภท
either partial or full use.
และการใช้แบบเต็มรูปแบบ
For more than a decade, scientists have managed to prove that chrysotile is the safest fiber among similar materials and artificial substitutes.